บัญชีคำพื้นฐานชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า คำที่ หนึ่งพันเอ็ด ถึง หนึ่งพันยี่สิบ อาเจียน อาตมา อารมณ์ อารักขา อาราธนา อาลัย อาศัย อาสัญ อาสา อาสาสมัคร อาหาร อาหารเสริม อำนวย อิจฉา อิด อินเทอร์เน็ต อิสระ อึกทึกครึกโครม อุดม อุดมการณ์